ครับสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับเนาะวันนี้อัปเดตวันที่1ตุลานะครับเนาะ ก็พี่ชัยก็โดนหวย กินตามระเบียบ <laughs> ไม่เคยถูกกันสักทีนะครับเนาะเป็นไงครับ FC ถูกหวยกันบ้างหรือเปล่านะครับเนาะฝนฟ้าบ้านพี่ชัยก็ไม่ตกเลยนะครับเนาะช่วงนี้ก็บรรยากาศดีมากนะครับร้อนๆนะครับหลายๆที่ที่น้ำท่วมก็คงหายลดกันหมดแล้วนะครับเนาะ ก็พี่ชัยก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆทุกคนเลยนะครับหลายๆคนก็ได้เงินดิจิตอลกันนะครับคนละหมื่นนะครับ ก็พี่ชัยก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ หวังว่าเงินคนละหมื่นนี้ก็ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องได้เยอะเลยนะครับเนาะ ก็ ถ้าอยากได้เครื่องในโครงนะครับเนาะก็มาดูชมร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามได้เลยนะครับเนาะพี่ชัยก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับช่วงนี้แหมถ้าได้สักเป๊กเนี่ยก็ลื่นเลย <laughs> นะครับเนาะก็ รักและคิดถึง FC ทุกคนเลยนะครับเนาะที่ขอขอบคุณ FC จังหวัดตราดนะครับเนาะที่มาจัด ติดตามพี่ชัยมานานแล้วนะครับมาถึงก็จัด2ตัวเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ FC จากเพชรบูรณ์นะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณจาก FC จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ขอขอบคุณทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับเนาะพี่ชัยก็ต้อนรับทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับไงก็อย่าถือสากดเคืองนะครับเนาะก็รักและคิดถึง FC ทุกคนเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับพี่ชัยก็ห่างหายไปนานเลยนะครับเนาะก็ไม่ได้ไปไหนแล้วครับ FC ก็ฝนมันตกด้วยเนาะพี่ชัยก็ไปตกปลาบ้างอะไรบ้างนะครับเนาะก็ไม่ได้อัปเดตให้ FC ดูเลยว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับวันนี้มาเปิดหัวกันด้วย TF 115 YM กองทองนะครับ FC นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับแต่พี่ชัยเก็บสีนิดหน่อยนะครับเนาะก็เก็บสีนะครับตัวนี้ในนิ่มๆเลยนะครับตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ YM กองทอง115นะครับ FC พี่ชัยลดให้นะครับเหลือ 25,000 นะครับเนาะตัวนี้จะเป็น RT 120 พัดตาโตนะครับเนาะสภาพสวยๆเลยนะครับ FC นะครับตัวนี้ตาโตนะครับ FC สวยๆเลยนะครับตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 28,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น RT 110 พัดตาโตนะครับเนาะ เครื่องสวยๆเลยนะครับตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น RT 120 พัดตาโตนะครับเนาะ ก็ สวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ 28,000 บาทนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC จากจังหวัด อะไรนะพี่ชัยจำไม่ได้นะครับเนาะก็จัดส่งไปเรียบร้อยนะครับเนาะก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ RT 110 พัดนะครับพี่ชัยจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับถึงมือลูกค้าเรียบร้อยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับตัวนี้จะเป็น ET 95 ตัวนูนนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนูนนะครับในนิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ คูโบต้า ET 95นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า ET 110 บิวนะครับ เปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 19,000 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ มาดูมาชมกันได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ยังมีสินค้า FC เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น ET 80 ET 95 ET 110 นะครับ ยันมา 120 DI นะครับ สภาพสวยๆนะครับ 120 DI นะครับ ไม่เคยได้แกะนะครับ FC สวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ 95 ตัวนูนนะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ คูโบต้า ET 110 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ สนอกสนใจตัวไหนนะครับ กิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0947039341 นะครับเนาะมาพี่ชัยจะพาไปดูด้านนี้นะครับ สินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ มีให้ FC เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ จะย้อนแสงหน่อยนึงนะครับคูโบต้า ET 80 ตัวละ 10,000 บาทนะครับ ET 95 ตัวละ 14,000 บาทนะครับ คูโบต้า ET 110 นะครับ ตัวละ 16,500 นะครับ RT 80 พัดนะครับ RT 90 พัดนะครับ พี่ชัยมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ FC นะครับ แน่นอัดอยู่ในนี้นะครับเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า RT 90 นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ชัยให้ดูนะครับ ก็สวยจริงๆนะครับ RT 90 นะครับ FC จากจังหวัดลำปางนะครับ โทรมาบอกพี่ชัยมี RT 90 หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ RT 90 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ ค่อยๆดูทีละตัวนะครับ พี่ชัยก็ม่อนเข้ามาดูนะครับ มันแน่นอยู่ในนี้นะครับ ตัวนู้นจะเป็น RT 80 พัด Thunder นะครับ RT 80 พัดตาโตนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนั้นอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ ยันมา LM 105 นะครับ เครื่องเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ FC นะครับ สนอกสนใจนะครับ ก็มาดูชมได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ มีสินค้า FC เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ โครงสิงห์สยามนะครับ สิงห์สยามสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ สิงห์สยามตัวใหม่เบ้าฝังล้อนะครับ โครงกระทิงแดง K72 นะครับ FC จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ บางระกำนะครับ บอกอยากได้โครงสยามคูโบต้านะครับ พี่ชัยยึดมาเมื่อเช้านะครับ นัดกันตอนเช้านะครับ FC ก็ไม่มานะครับ โทรมาตอนบ่ายหมดไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ชัยตัดยึดเข้ามาเดี๋ยวพี่ชัยจะลงให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ เครื่องร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ RT 100พัดตาโตนะครับ เครื่องเดิมๆไม่เคยได้แกะนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 21,000 บาทนะครับ โครงก็มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ FC มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับ สวยๆนะครับ เครื่องพี่ชัยมีไม่ต่ำกว่า100กว่าเครื่องแน่นอนนะครับ RT 100 ZT 120ถังเหล็กนะครับ FC ZT 120ถังเหล็กนะครับ เครื่อง 4 เดือนนะครับ ลูกค้าออกไปไม่ส่งนะครับพี่ชัยยึดกลับนะครับ ตัวนี้ยอดอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ เป็นถังเหล็กนะครับ สวยๆเลยนะครับ ถังเหล็ก เครื่องเดิมๆเลยนะครับ FC ในนิ่มตึ้งเลยนะครับ หากไม่ได้แกะเลยนะครับ ปรับสวยๆนะครับ 35,000 บาทนะครับ ZT 120 ถังเหล็กนะครับรองรับไบโอดีเซลนะครับ ตัวนี้จะเป็น RT 120 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ FC ถามพี่ชัยบอกอ้าวพี่ชัยแล้วรถปั่นไปไหนนะครับรถปั่นพี่ชัยโน่นไปดันดินอยู่หลังบ้านโน่นครับโน่น นะครับ หลังร้านนะครับ นี่ก็เหลือรถลากฟางนะครับเนาะยาว 6 เมตรนะครับ ยังอยู่นะครับ FC นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 60,000 บาทนะครับ เอาเครื่องมาใส่ก็ขับไปได้เลยนะครับรถลากฟางสวยๆเลยนะครับ เครื่องโครงร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับ มีให้ FC เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ สนใจตัวไหนนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0947039341 นะครับ ร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็จับชีวิตมาที่ร้านพี่ชัยได้เลยนะครับเนาะ มาเลือกมาดูชมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นยันมา LM 115นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ ET 95 ET 80นะครับ ตัวนี้จะเป็น RT 90 พัดนะครับ FC นะครับสภาพสวยๆนะครับ RT 90 พัดนะครับ ตาโตนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับ พี่ชัยก็ จะให้ไล่ดูทีละตัวนะครับ ก็แน่นไปหมดนะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็น DI 120 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ ไดเล็ก120 DI นะครับ สนอกสนใจนะครับ ตัวไหนกิ้งกลางมาได้เลยนะครับ พี่ชัยก็ยินดีส่งนะครับ จัดส่งได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องนะครับ พี่ชัยจะจัดส่งทางนิ่มเอ็กเพรสนะครับเนาะแล้วก็ตีตา ไปรษณีย์ให้เลยนะครับ แล้วก็ FC ก็โอนตังได้เลยนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับกิ้งกลางโทรหาพี่ชัยได้เลยนะครับ ร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็จับชีวิตมาหาพี่ชัยได้เลยนะครับเนาะ พี่ชัยก็คิดถึง FC ทุกคนเลยนะครับเนาะไม่ได้อัปเดตให้ดูนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีสินค้าลงอีก1 6ล้อนะครับเนาะมาเลือกชมได้เลยนะครับ ตอนนี้พี่ชัยก็จัดร้านนะครับ จัดร้านดันเข้ามาหน้านะครับ พรุ่งนี้เข้าอีก1 6ล้อนะครับ FC ท่านใดนะครับสนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาจิบกาแฟโบราณได้เลยนะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่ว่านะครับ แวะมาคุยกันนะครับ มาดื่มน้ำเย็นๆกินกาแฟโบราณสูตรทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ แล้วก็มาดูเครื่องดูโครงกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ พี่ชัยก็คิดถึง FC ทุกคนเลยนะครับเนาะ วันนี้ก็ถือโอกาสเลยนะครับ อัปเดตวันที่ 1 ตุลานะครับ ประมาณ5โมงกว่าๆนะครับ ก็ขอให้ FC พี่ชัยร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่2กันทุกคนนะครับ <laughs> รางวัลที่ 1 ไม่ต้องบอกนะครับ พี่ชัยขอนะครับสำหรับวันนี้ครับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ